เห็นขุยเพิ่นครับ เบิ่งทีละครับพี่น้อง อุ้ย พูนครับ หนูอยู่แถครับพี่น้อง นี่ครับแป๋วเพิ่นออกครับ นี่ครับ มองแป๋วเพิ่นออกพี่น้อง พูนอีกอีกหูครับพี่น้องครับ พูนครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พามาใส่บ่วงอีกครับ เปิดไม้ใหม่ครับพี่น้อง ไม้นี่บ่เคยมาลองอยู่ครับ ไม้ผมแต่เก่าเข้าเจ้าครับพี่น้อง เห็นหลองร้อยเข้าเจ้าใส่เลยครับ เห็นหอดบวงบ่ได้เก็บบ่ได้กูอีกครับ ก็มีป้องหนูอยู่ครับ เห็นหลองร้อยลอยเถ่าเพิ่น ห้อยเคลียร์หากินอยู่ครับพี่น้อง ตาครับ ลงมือใส่กันครับ ผมก็ใส่ได้ประมาณเศร้ากว่าหลังเลยครับพี่น้อง บ่วงหลายอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าแถวบ้านผมหนูหายากแห้งครับ ปีนี้จังไดบ่ครับ ไม้ที่เคยหาสุปี ไปเบิ่งก็บ่มีร่องรอยเลยครับ แปลกแห้งครับปีนี้จากหนูไปทางใดเบิดครับ ตาครับ ลงมือกันครับ นี่แหละครับ เห็นร่องรอยอีกแล้วครับพี่น้อง รอยเท้าเพิ่นครับ คือจังใหม่อยู่นะครับพี่น้อง พูนครับ ปองเพิ่นขึ้นไปครับพี่น้อง หนูคือสิเข่าท่อแหละครับ ท่อระบายน้ำครับพี่น้อง ก็ผมว่าสิใส่มองนี้แล้วครับจากหลังหนึ่งครับ กับนี่ครับ มองนี่อีกหลังหนึ่งครับ ใส่ติดๆกันเลยแหละครับพี่น้องบ่วงหลายครับมือนี้ครับ ผมครับ เด็กเก่าเข้าเจ้าครับพี่น้อง แต่ว่าร่องรอยก็ยังใหม่ๆอยู่ครับ หนูยังมีอยู่ เข้าเจ้ายังบ่ทันเอาไปเบิดนะครับ นี่ครับ ผมก็ใส่บ่วงลวดเบอร์สิบสามครับพี่น้อง นี่ครับเห็ดไหมนำครับ มังหนีจะขั้นครับ ขนาดใส่บวงหลายปันนี่ยังบ่ หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งบ่ได้โตก็มีครับพี่น้อง อยู่หมายเก่าทั้งผุนผมก็ยังบ่ทันได้เก็บอยู่ครับ หมายคล้องน้ำครับพี่น้อง มื้อเช้าก็ได้ตัวหนึ่งครับ ตัวหน่อยครับพี่น้อง บ่ได้ลงคลิปแล้วครับ ตัวหน่อยแห้ง กับอีกตัวหนึ่ง เขาเจ้าเอาไปครับ ถึงสองตัวอยู่ครับแต่เขาเจ้าเอาไปตัวหนึ่งครับพี่น้อง ยังไหวแต่ตัวหน่อยให้ครับ กับบันไดลงคลิปแล้วครับ ตัวหน่อยแห้งครับพี่น้องบ่คือดอกครับ บ่อยากลงครับ พูนครับ หลังหนึ่งครับพี่น้อง เห็ดไม้ไว้นำอยู่ครับ พูนกับไม้อยู่ครับ นี่ครับหลังหนึ่งครับ ผมสิใส่มองเป็นแปลนครับพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นบอกครับ บายหาใส่มองเป็นแปลนครับ ลองตามเบิ่งครับพี่น้อง นี่ครับ อุ้ย เบิ่งหลังลอยมองนี่ติละครับพี่น้อง เบิ่งติละครับ อุ้ยพูนครับ หลังลอยเพิ่นผ่านครับ งามแห้งครับพี่น้อง ก็เป็นทางเดียวกันอยู่ครับ ทางมาจากทางผุนแล้วพี่น้อง ก็ดักไว้มองนี่อีกแล้วครับ ใส่สอนกันเลยครับพี่น้อง บวงหลายครับมือนี้บวงหลายครับ จัดเลยครับบวงหลายครับพี่น้อง ปอกงามอยู่ครับมองนี้ครับ มามองนี่ก็เห็นอีกแล้วครับ อุ้ยไม้งามแห้งครับพี่น้อง เบิ่งทีละครับ เป็นข้องยังงามอีกแล้วครับ เห็นอยู่เนาะครับพี่น้อง พูนครับ อย่างงามเลยครับ ผมก็สิจัดมองนี่แล้วครับ อีกจักหลังครับ นี่ครับพี่น้องครับ เห็นขุยเพิ่นครับ เบิ่งทีละครับพี่น้อง อุ้ย พูนครับ หนูอยู่แถครับพี่น้อง นี่ครับแป๋วเพิ่นออกครับ นี่ครับ มองแป๋วเพิ่นออกพี่น้อง อีกหูครับพี่น้องครับ พูนครับ เห็นอยู่เนาะครับ ปองเพิ่นลงมาครับ นี่เพิ่นสิลงมานี่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่นะครับ พูนครับ สิลงไปหากินอยู่ทุ่งนาครับ นี่ครับปองเพิ่นครับพี่น้อง ผมก็ใส่มังนี่แหละครับอีกจักหลังครับ ปองงามๆพี่น้องครับ จัดเลยล่ะครับ ยังว่าล่ะครับพี่น้องบ่วงหลายครับ <laughs> มื้อนี้บ่วงหลายแห้งครับ ต้องฟ้าวใส่แหละครับ ขนาดมาแต่บ่ายสามครับพี่น้อง บ่วงยังหลายอยู่ครับนี่ เดี๋ยวผมสิใส่ให้พี่น้องเบิ่งจากขั้นสองขั้นเนาะครับจากหลังสองหลังแล้วครับ เดี๋ยวฟ้าวใส่ก่อนครับ ยัน บ่เบิดง่ายครับพี่น้อง ตะเวนก็สิตกดินแล้วครับ ใส่ได้หลายๆครับพี่น้อง ยามเช้าจังสิลุ่นได้ม่วนครับ ได้หลายหลังก็ลุ่นม่วนแห้งครับ ได้ลุ่นหลายหลังเนี่ยพี่น้อง ทางไม้หนึ่งไม้หนึ่งก็ใส่สามสี่หลังเลยแหละครับพี่น้องครับ กันผาดครับ ครับผมก็ใส่ให้เบิ้งซ้ำนี่แล้วครับ ฝ้าวใส่ก่อนครับพี่น้อง พูนครับตะเวนสิตกดินแล้วครับ ฝ้าวก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับ มายามบ่วงหนูกันครับพี่น้อง มื้อนี้อากาศหนาวแห้งครับ ไม้มื้อนี้ผมก็หวังแห้งได้ครับพี่น้อง ไม้งามอยู่ครับ หวังอยู่ครับไม้งามจังเส เป็นตะมีหนูครับเป็นตะไดอยู่ แต่ว่าบ่หูดอกเนาะครับ ถ้าลุ้นกันเบิ่งครับพี่น้อง จักสิมานให้บ่ครับ แต่หวังอยู่ครับหวังต้องได้โตนะครับพี่น้อง ไปครับไปลุ้นนำกันครับ นี่แหละครับพี่น้องมาหอดไม้แล้วครับ คุณครับ หลังแหลกครับ บ่ผ่านให้เลยครับ อุ้ยไม้ออกจะงามได้ครับพี่น้องไม้นี่ครับ ไหนคือบ่ผ่านครับ เบิ่งคุยเพิ่นติละครับ อยู่แท้ละครับหนูครับ แต่ว่าจังไดคือบ่ผ่านครับ ทางเพิ่นยังแปลนเลยครับพี่น้อง เบิ่งติละครับ นะครับลุ้นกันอีกครับ นี่ครับหลังที่สองครับ หลังที่สองก็บ่ผ่านครับ นี่หลังที่สามครับ บ่ผ่านคือกันครับพี่น้อง สิมาไหนบ่ครับ นี่มาอีกหลังอยู่มองนี่แล้วครับพี่น้อง บ่ผ่านคือกันครับ โอ้ย ทางยังเป็นเลยครับ เบิ่งหลองร้อยดีละครับพี่น้อง นี่อีกหลังครับพี่น้อง เบิ่งดีละครับ เพิ่นขาบบักหอยเชอรี่มาอันนี้หน้าบวงเลยครับ ขามาใหม่ๆเลยครับพี่น้อง หุย สิมาหอดบวงก็บ่หอดครับ หูบวงบ่ครับหนู ยังหน่อยเดียวก็หอดบวงได้ครับพี่น้อง แน่นอนอีหลีหนูตัวนี้ครับ ไปครับไปลุ้นกันต่อครับ พูนแล้วครับ ข้างๆคันแท้นี่แหละครับพี่น้อง ลองร้อยเพิ่นดีละครับ มีแต่หนูหน่อยบ่ครับพี่น้อง ห้อยเท้าเพิ่นหน่อยๆอยู่ครับ พูนครับ ทางเพิ่นไปครับ ไปหาบวงทั้งหน้าพูนแล้วครับพี่น้อง ลุ้นกันครับ โอ้ยพูนครับคือเก่าอยู่ครับ คือเก่าอยู่พี่น้อง หลังนี้จังไดครับ พูนครับพี่น้องคือเก่าอยู่ครับ บ่มีต่ำบ่มีสูนเลยครับ ไปจังไดบ่หนู ทางก็ออกจะงามอยู่ครับ นี่ก็คือเก่าครับ พูนครับพี่น้อง เห็นอยู่เนาะครับ ไปจังไดไปจังไดบ่หนู มาหลังนี่ครับ อุ้ยหลังนี่ต่ำอยู่ครับพี่น้อง พูนครับ เห็นกี่ละครับ ต่ำไปทั้งพูนครับพี่น้องครับ ป่าบวงทั้งพูนกันหลายอยู่ครับ ทางนี้จังไดจังไดครับ เงียบอยู่ครับพี่น้อง พูนครับ คือเก่าอยู่ครับ ไปจังไดบ่หนู หลังนี่ก็บ่ผ่านเลยครับ พูนครับพี่น้อง หลังนี้แหละครับ คือเก่าอยู่ครับ โอ้ไปจังไหนบ่ครับ อีกหลังมองนี่ครับ คือเก่าคือกันครับพี่น้อง บ่ต่ำเลย อุ้ยย่อมคือกันครับพี่น้อง มันไปจังไดครับหนู ไม้ขางกันแท้เงียบเลยครับพี่น้อง ตำแค่หลังเดียวครับ ก็นี่มาอยู่ไม้อันนี้อีกครับ อยู่ปลาเข่านี่ครับพี่น้อง ปลาเข่าหกหกครับ ประมาณเศร้าขั้นนี่แหละครับพี่น้อง จากซิมีโตอีกบ่ครับ หุย บวงตั้งหาสิบหลังครับพี่น้อง บ่มีโตมีแต้มให้บ่ เป็นรุ่นหลังแหลกกันครับ นี่ครับหลังแหลกครับ คือเก่าอยู่ครับพี่น้อง สรุปว่าอยู่หมายใหม่ประมาณพ่อโตครับพี่น้อง หุย อยู่นี่บวงหาสิบขั้นครับ บ่ได้พ่อโตอีหลีครับพี่น้องครับ ไปทางใดบ่ครับหนู ย่อมอีหลีครับ หมายก็ออกจะงามครับพี่น้อง ตำบวงหลังเดียวครับ โอ้ ถ้าลุ่นมืออื่นอีกครับพี่น้อง ไปครับเป็นลุ่นไม้เก่าครับ ก็สรุปว่ามื้อนี้บ่หมานเลยครับ บ่มีโตบ่มีแต้มเลยครับ ไม้ก็ออกจะงามครับ จึงได้คือบ่มีโตเลยพี่น้อง สูนบวงหลังเดียวครับ จึงได้คลิปนี้ก็ขอลงเด้อครับ ก็ถือว่าชมบรรยากาศหาอยู่หากินครับพี่น้อง เฮ็ดจังใดโตครับบ่หมานครับ คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหล้วเนาะครับ จังใดก็ฝากพี่ป้าน้าอาซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ